เอาละค่ะทุกคนหลังจาก
ทุกคนหลังจากที่เราดู F โฟร์ Thailand อี พี เจ็ดจบไปแล้ว
เจ็ดจบไปแล้ว
เราพูดถึงตัวอย่างก่อนไหมเดี๋ยวเราลืม
อ่าเราใช่อาจารย์ก่อน
ใช่ตัวอย่างก็คือคนคนนั้นนะคะ คุณเค คนที่คุณก็ดูว่าใครใช่คือหมายถึงว่าแบบเรารู้ว่าในตัวละครเขาอาจจะเป็นใครในอนาคตใช่
จะรู้ว่าใครเออใช่ ใครเออใช่
ก็ต้องมาติดตามดูกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเราก็อาจจะ
ตอน เออก็ได้
บอกบอกเลยเออไม่เอาเดี๋ยวไปติดตามดูกันอีกทีว่าใน
ตอนจบเออ
อี พีหน้าจะเป็นยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นก็คือสายตาของคณิง
ใช่ เออ
ฉันรู้สึกว่าสายตาของคณิงเปลี่ยนแปลงไปจากการที่ม่องกวิน
เป็นไปใช
ปกติจะมองแบบมองแบบไม่รู้สึกอะไร แต่เดี๋ยวนี้เหมือนมองแบบภูมิใจในตัวกวินอะไรสักอย่างอะไรบางอย่างแล้ว
ภูมิ กวินแล้วเกินใช่แต่ว่าคุณก็จะรู้ว่าความสุขจะอยู่ได้ไม่นานนะคะเดี๋ยวรอสักสิบสอง สิบห้านะคะจะเจอคู่นี้ในความเศร้านิดหน่อยนะคะ
ในความดราม่าเบาๆ
ใช่
ก็ไม่เบาเท่าไหร่
<laughs> ใช่
อย่างอันเนี้ยเขามาบอกว่าพี่พี่มาทำอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วินก็บอกว่าอ๋อมาหากอหญ้า
เออ
คือแบบมึงเนียนหรือเปล่า
โกย่าโกย่าหายไปไง
อ๋อ
โกย่าหายไปที่บอกแล้วเราก็อยากรู้ว่าวิธีของแม่ของไทม์อะที่เข้ามาในตอนสุดท้ายที่เราได้เห็น
อ๋อ
อี พี เจ็ด แล้วเนาะว่าแบบเขาก็ได้เข้ามาในบ้านเนี่ยเขาจะทำให้กอหญ้าหายไปยังไงแบบอาจจะหายไปด้วย ไปทางทะเลหมายถึงว่าเขาไม่ได้โยนโยนศพไปทางทะเลนะหมายถึงว่าสุดท้ายก็คือหนีออกไปจากกรุงเทพแบบเพื่อไปอยู่กับบ้านญาติอะเออส่วนใหญ่แม่งจะไปทะเลแต่ไม่รู้ว่าบ้านเนี้ยจะไป
อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อ จะไปไหน
จะไปไหนเออหรืออาจจะอยู่ภาคกลางก็ได้แถวภาคกลางอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ถ้าถ้าเขาหนีไปกูอยากรู้ทำไม
อืม
teaser อะพอมันมาเป็นตอนที่แปดอะที่เป็นตัวอย่างอะทำไมถึงมางานเลี้ยงได้แต่ไองานเลี้ยงนั้นก็ไม่ดีอะ
อืมอืมอืม
<laughs> มันไม่ดีเลยไม่ควรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าความเก่งกล้าของกอย่าจะนำพางานเลี้ยงเนี้ยไปไปให้แกไม่น่าแตกหรือเปล่าเนี่ยต้องดูตอนตัวอย่างตอนต่อไปจ้าใช่
อืมอืม อืม ใช่ ก็งั้นทีนี้เรามาพูดถึงใน อี พี เจ็ด ที่เราดูแล้วกันว่าแบบเราชอบฉากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่
ฉากที่ฉันชอบก็คือ เอ่อ ก็ฉากนั้นเลยแหละ ฉากที่ต่อยกันในสเตเดียมคือฉันรู้สึกว่ามันเป็นการไต่ระดับของการแสดงของดิวที่ดีมาก
อืม
คนที่เล่นเป็นเลนนะคะ
เออ เออ
คือแบบว่า เฮ้ย น้องดูกวนตีนอ่ะ น้องดู
เออ
bad มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็รู้สึกว่าไทม์อ่ะก็รับส่งได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จนท้ายก็คือต่อยตีกันอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กูชอบก็คือเหมือนแบบตอนแรกอะไทม์เหมือนแบบพูด พูดแบบเหมือนแบบเหมือนไม่เหมือนประชดอะพูดเหมือนประชดอะเลนเลนก็เลยรู้สึกแบบไอ้เหี้ยกูว่าต้องสักหน่อยอะต้องสักหน่อยต้องประชดมึงสักหน่อยมึงจะได้แบบรู้ใจตัวเองแล้วก็พูดออกมาว่าแบบมึงกอแย่คือคนสำคัญของกูอะไรประมาณเนี้ยเออกูก็เลยรู้สึกแบบเออฉากนี้แม่งเป็นฉากที่ดีแล้วพออืม
เออ ถอด เออสักหน่อย เออ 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 เอออ่าใช่ แล้วก็ย่าน่าจะชอบผู้ชายรวยอ่าไปเลยจ้า
ใช่ ก็เลยโดนเลยแบบมึงเลิกพูดดูถูกเขาได้ไหมล่ะแล้วก็ต่อยปักอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่กูชอบมากกว่านั้นคือคำที่พี่จีพูดพี่จีบอกว่าแบบกอหญ้ามาเหมือนแบบเป็นซอใหญ่อะ
อ่ะ แต่ว่า เออ เออเป็นตอน
มาถึงทุกอย่างจบอะไรอย่างเงี้ยมาถึงทุกอย่างต้องเคลียร์อะไรประมาณเนี้ย
เออ เออต้องเคลียร์อะไรเงี้ยกูกูชอบเพราะว่าคือคนที่จะนั่งบัลลังก์คือมันมันมันเราข้ามเรื่องแบบว่ากอย่ามันจะชอบผู้ชายเลยผู้ชายเลยเราตัดไปก่อนนะแต่คือแบบว่าคนที่จะนั่งบัลลังก์คู่กับไทม์ได้มันต้องอย่างเงี้ยจัดการทุกปัญหาในแบบ
เออ เออ
เอฟ โฟร์ ได้
อืมอืม
รู้จักทุกคนไม่ได้รู้จักทุกคนหรอกหมายถึงแบบเออค่อยๆเข้าไปในปัญหานั้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีความบารมีความยิ่งใหญ่ถึงแม้จะตัวเล็กก็ตามเพื่อว่า
ใช่ใช่
ถ้ามึงเป็นหัวหน้ายิ่งใหญ่แล้วก็คือแบบมึงแบบได้ค่ะได้ค่ะอย่างเงี้ยเสียงไม่ได้เสียงไม่ต้องใหญ่ตามตามหัวหน้าหัวหน้าแม่งเป็นอย่างนั้นอะมึงคิดสภาพว่าถ้ามึงแบบเป็นคนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเสียงเล็กๆทนาทนถนอมไม่น่าจะแบบไปถึงไทม์ได้ที่
อืมอืมอืม เออ เออ
speed นั้นที่มึงจะหยุดไทม์ได้ในเวลาโมโหร้ายหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบความที่เป็นกอหญ้าอะไรเงี้ยกึมจันดีแล้วก็มากิโนะซึกุชิชอบมากอะไรเงี้ยที่แบบเป็นซอใหญ่ของของแก๊งนี้แล้วก็พยายามเข้าได้กับทุกคนคือหมายถึงกอหญ้าเข้าได้กับทุกคนไม่ได้โดดจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบอารมณ์แม่งไม่ได้ต่ำจนเกินไปมากกว่าเออมากกว่า
ใช่ ไก่แก่ อืม อ่า
เอ็ม เจ กวินแล้วก็เลนอะไรเงี้ยเออแต่เลนเลนเหมือนเป็นผ้าขาวอ่ะในในฝูงในฝูงที่มีแต่แบบหมาป่าอะไรเงี้ยเออเลนแต่ก็โอเคดีที่เลนแบบฮึดสู้แบบว่าแก้แค้นตอนอนุบาลที่เออที่ทามอ่ะแย่งตุ๊กตาไปอันนี้กูก็
ใช่ ใช่ อืม อืมอืม อืมอืม เออ
<laughs> เหตุผลคือเออโอเคก็ได้อยู่เพราะว่าปกติอ่ะกูก็เคยได้ยินตอนที่เลนอ่ะคุยให้กับพี่เวลาเนาะว่าปกติอ่ะเวลาแบบทะเลาะกันก็เขาจะเป็นคนงอตลอดอืมส่วนเราอ่ะเราถ้าเรามาพูดเรื่องฉากที่ชอบอ่ะเราชอบคำว่าห้ามเข่า <laughs> เลยเป็นว่าห้ามเข้าแต่ว่าในฉากนี้เจาะลึกแล้วว่าระหว่างฉากเนี้ยที่ที่พระเอกอ่ะเอ่อทาไม่ได้พูดกับนางเอกกอย่าไปว่าแบบว่าเขาพิสูจน์ตัวเองเพื่อใดๆก็ตามอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะพูดอ่ะเราชอบอันนี้ที่มันขยายเพราะถ้าใครไม่เคยดูทุกเวอร์ชันแล้วเราดูทุกเวอร์ชันกูรู้สึกว่าใบแดงอ่ะพอมันให้ให้ไปใช่ปะแล้วมันถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะอยู่ดีอ่ะมันไม่มีใครมาประกาศนะว่าใบแดงจะหยุดให้หรือว่าไม่หยุดให้เพื่ออะไรแล้วก็ไม่เคยบอกนางเอกเรื่องว่าจะหยุดใบแดงแล้วก็ไม่เคยพูดว่าตัวเองอ่ะทำใบแดงนี้มาเพื่ออะไรอันนี้แม่งขยายทุกอย่างว่าทำมาเพื่ออะไร
เออห้ามเข้า อืม อืม อืมอืม อืมอืม ใช่ใช่
แล้วก็ปิดปิดไปเลยว่าสถานที่เนี้ยไม่ให้เข้าแล้วแล้วไม่แจกใบแดงอีกเลยนะก็เลยชอบการที่เอ่อเวอร์ชันเนี้ยได้ขยายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงคนที่เล่นเป็นเลนอะแล้วก็เล่นเป็นเวอร์ชันอื่นที่มีบุคลิกภาพที่เป็นเลนของไม่ว่าญี่ปุ่นเอ่อเกาหลีอะไรเงี้ย
เออ
รู้สึกว่าจำเวอร์ชันไม่ได้อะจะถูกแจกใบแดงด้วยแล้วก็ต้องมาแข่งขันอะไรสักอย่างแล้วก็
อืม อืมอืม
พี่สาวเป็นคนกรรมการน่าจะเป็นเกาหลีมั้งอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนนางเอกไปขอโทษแล้วเรื่องพี่เทสลาเรื่องก็ทำให้ผสมปนเปอย่างเงี้ยแหละแล้วก็อาจจะเคลียร์จบก็คือยาวนานมากอันนี้แค่ตอนเดียวดีแล้วบางบางเวอร์ชันอ่ะมันลากยาวมากการทะเลาะครั้งเนี้ยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อันนี้มันกระชับไง
กระชับดีกูชอบ
แล้วก็อีกอันนึงพี่เทสลาคือชอบจังหวะนั้นมากที่พี่กวินแบบเราไปสู้ในแบบของเธอกันเถอะแล้วเราก็ชวนกันไปแบบแก้แค้น
อ่า เออ เออ
กูชอบสายตากวินมากมึงแต่ที่ชอบสิ่งอื่นใดก็คือตอนที่เทสลากำลังแบบว่าพูดดูถูกไทม์
เออ เออ
แล้วก็วินขึ้นแล้วกวินกูจะถอดแว่นละ
เออ
ถอดแว่นกูแบบเตรียมต่อยแล้วเตรียมต่อยแล้วกอหญ้ากูวิ่งมาสวนก่อนเลยแล้วก็ตะโกนดังลั่นห้างว่า
เออ อะไรวะอย่าดูถูกแฟนของเรานะจ๊ะ
เออใช่ ก็ที่แฟนฉันน่ะใช้กำลังอ่ะก็เพราะว่าเจอคนเลวๆแบบนายไง
เนี่ย ก็ว่าเธอ ยายแก
แล้วก็ตะโกนแล้วทำแบบเลนเลนก็มองแบบ
เฮ้ย
แฟนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมึงแต่มันแต่มันมีจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าตอนยามอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งไล่กอหญ้ามึงกอหญ้าวิ่งไปคือไม่สนใจเลนเลยนะเลนกูก็แบบไอ้เหี้ยแล้วกูต้องทำไงต่อ
ตลก เออ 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 เออใช่
กูยืนอยู่คนเดียวของกูอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมกอหญ้า
แล้วพี่เทสลาวิ่งตามยามทำไมอ่ะ
เออใช่กูงงมากพี่เทสลาวิ่งตามยามทำไม
โอเค
แต่ถ้ากูเป็นคณิงกูก็เชื่อแบบคณิงนะแบบว่าแบบว่ากวินเดินมาโอบกูแล้วก็บอกว่าแบบเออเนี่ยค่ะซื้อกระเป๋ามาให้ค่ะที่รักแล้วกูเชิดแบบ
เออใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็น่าคุ้นๆแต่ก็ไม่รู้ว่าใครอะอะไรอย่างเงี้ยแกเข้าใจป่ะใช่ไหม่รู้สึกแบบเฮ้ยกูอยากเป็นคณิง
คือใช
นอกจากกอหญ้าแล้วกูอยากเป็นคณิงมึง
กูดูกี่กี่เวอร์ชันกูก็อยากเป็นคณิงนะใช่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปัญหาคู่นี้จะมีอะไรอีกบ้างเนาะนอกจากจะ happy happy และ
จริงๆใช่ ใช่
happy
ใช่
happy happy birthday อ่ะ happy happy birthday
Happy happy birthday happy birthday to you กูงงมากว่ามันเกิดใคร
อ่ะตอนนี้เราจะมีอะไรพูดกันอีกไหม
กลัวเรื่องแม่
เนาะ
กูเห็นดอกทิวลิปแล้วกูขนลุก
อืม
แม่กูแบบ
เราเรารู้สึกสายตาตอนที่เข้าบ้านอะแบบก่อนจะไป teaser teaser แปดอะ อีพี
เออเออ
แปดอะกูแบบโอ้แม่มึงฆ่ามึงตายแน่อะไรอย่างเงี้ยตอนที่ไทม์ก็มาหูไทม์คุยกับแม่ก็น่ากลัวเหมือนไทม์เฟี้ยงเกาเฟี้ยงเก้าอี้อะโดนตู้ตู้กระจกอะ
เฮ้ย happy happy birthday โอ้ย กูขนลุก
หู มึงแต่ไทม์เฟี้ยงเก้าอี้บนตู้กระจกก็ไม่เคยมีนะ แต่
ไม่ไม่มันมีอยู่มันมีอยู่คือมันเป็นฉากที่เหมือนแบบว่าอันเนี้ยคือเป็นฉากที่กูคาดคาดหวังเหมือนกันนะมึงว่าแบบเขาจะเล่นได้ถึงไหมอะไรเงี้ยมึงถึงนะ
ไม่แต่มัน อยู่ใช่ไหม แต่มันมีมีใช่ไหม
ความโกรธเดี๋ยวความเศร้า
ที่มัน
มีคือมันมีฉากที่เหมือนแบบรุนแรงมากโมโหมากจนแบบจนแบบจนแบบนางเอกกลัวตัวสั่นเลยอ่ะมันมีมันมีของเกาหลีกูจำได้ของเกาหลี
กับนางเอกใช่ไหม อ่าโอเคเออกูก็ว่าแบบแต่ว่ามันมันเป็นลางที่แบบว่า
มันลางอยู่
กูในหัวสมองกูคือแบบว่าแบบจนนึกไม่ออกว่ามันอันไหนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ แต่ไทม์อ่ะเล่นเล่นดีนะคือเล่นถึงอ่ะมึงคือมันเหมือนแบบเป็นความ
เศร้าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเศร้าควรจะทำยังไงแม่งเลย
คือมันมีความโมโหแต่มันก็มีความเศร้ามึงเข้าใจปะคือมันมี่ความแบบหงุดหงิดอ่ะก็เลยระบายก็เลยระบายออกมาอย่างที่เจ๊บอกว่ามันเป็นเด็กอ่ะก็เลยระบายออกมาโดยการแบบโยนข้าวของระบายออกมาด้วยความโกรธอะไรอย่างเงี้ย
ระบายไปถึงนั้น ใช ใช่ ว่ามันแบบของชิ้นเนี้ยอะถ้าพูดนางเอกเป็นของนะมึงไม่มีทางได้ด้วยเงินที่มึงมีแม้แต่พันล้านมึง่ก็ไม่มีทางได้โดยที่คือไทม์อะเขาไม่รู้ในใจของนางเอก
ใช
<laughs> เพราะไม่ใช่คิวบิดหรือว่าไม่ใช่อะไรที่แบบสื่อสารทางจิตวิญญาณได้ว่านางเอกชอบใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันคิดว่านางเอกชอบเลนแล้วคิดว่าของของอันเนี้ยที่มันรักมากๆมันจะไปแล้วอะโดยโดยที่มึง
อืม อืม อืมอืมอืม
ไม่สามารถเอาเชือกพิเศษหรืออะไรมาแบบยื้อได้อะ
อืมใช
น่าสง่สารแต่ก็คือแบบถ้าเป็นเราที่อยู่ในภายนอกแล้วเราเป็นแบบว่านักเรียนที่ซุบซิบนินทาแบบเวลามึงเข้าใจว่านักแบบว่าแก๊งของแต่ละแก๊งในโรงเรียนชอบเออกูก็คงแบบว่าทำเป็นคนไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่พอมันมองรายละเอียดหลายๆอย่างแล้วเออหลายๆอย่างอ่ะเราก็จะคิดว่าแบบเออมันมันแค่เศร้าแล้วมันแสดงออกความเศร้าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนแรกที่เราฟังตอนที่ทามายกให้เลนอ่ะเรามีความคิดนึงว่าแบบเรื่องแม่อ่ะมันคงเหนื่อยที่มันจะสู้ทั้งที่นางเอกอ่ะไม่น่ารักมันแล้วแม่มันจะบีบนางเอกแม่มันอาจจะบีบกอหญ้าอีกคือมันหลายเรื่องจนมันแบบยกให้เลนก็ได้แต่เลนอะเสือกมาพูดคำนั้นไทม์ก็เลยปีแตกแล้วก็ต่อยกันอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเลนว่าเลนอะทำเพื่ออะไรเออแต่ก็เออตอนแรกก็เข้าใจไทม์ว่าตอนแรกจะยกเพื่ออะไรปกป้องนางเอกอะแหละ
อืม อืม อืมอืม อืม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  ใช่ ใช่ก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อแล้วกันเนาะว่าแม่เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทอะไร
ก็เลยปล่อยไป อืม
อะไรกับบ้านของกอหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่บอกว่าแบบแล้วคนที่บอกว่าถ้าเกิดที่นี้มันไม่ใช่ของเราก็ออกมาเถอะอะไรเงี้ยคือใคร
มาก เออ เออคือใคร
ใช่แต่พวกเราก็แบบรู้ๆกันอยู่แหละแต่ว่าแบบก็ให้ทุกคนไปรอติดตามกันดูนะคะว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
เออ เออ
สำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราชาว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
The Moment Chill ด้วยนะคะ
แล้วก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะ ว่าชอบฉากไหนหรือชอบอะไรนักแสดงคนไหนบทบาทอะไรที่มันแบบเข้าถึงบทบาทก็สามารถนะพิมพ์คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จ้าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของวิวไว้ข้างล่างก็สามารถไปกดดูหน้าจอเต็มๆได้ที่วิวจ้ะ
สำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย